สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ It's a Myth Podcast ที่พาทุกท่านไปค้นหาความจริงกับเรื่องราวความเชื่อต่างๆที่พวกคุณสงสัย วันนี้พบกับพวกเรา เติ้ลอีกต้าและโน้ตครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ
ฮะ อ๋อกำลังเวฟป๊อปคอร์นอยู่เนี่ยใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
เอ้าแล้วไปยืนมองทำไมแล้วเดี๋ยวตาก็บอดหรอก
ฮะ ตาบอด
ก็หนูจำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะครูบอกว่าอย่าไปจ้องไมโครเวฟนะ เดี๋ยวรังสีในนั้นมันจะทำลายตาเอา หลังจากนั้นมาก็เลยไม่กล้าจ้องไมโครเวฟตรงๆอีกเลย กลัวตาบอด
อืม เข้าใจผิดแล้วนะเติ้ล
ผมว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีความคิดแบบเดียวกับผมแน่เลย เกี่ยวกับความอันตรายของไมโครเวฟ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรามาหาความจริงกันดีกว่ากับคำถามที่ว่าการจ้องไมโครเวฟเนี่ยเป็นอันตรายต่อดวงตาจริงหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยครับ
โอเคครับผม การเริ่มเรื่องนี้ในรูปแบบที่ดีที่สุดเนี่ยควรจะเริ่มจากคำถามที่ว่าแล้วไมโครเวฟคืออะไรนะครับ สำหรับหลายๆคนเนี่ยท่านอาจจะคุ้นเคยกับไมโครเวฟเพราะว่ามันคือเตาอบที่ใช้ในการให้ความร้อนแก่อาหารของเรา แต่จริงๆแล้วทราบหรือไม่ครับว่าไมโครเวฟเนี่ยคือชื่อของรังสีประเภทหนึ่ง รังสีไมโครเวฟเนี่ยเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าประเภทหนึ่งซึ่งเช่นเดียวกับแสงสว่างที่ว่าเราเห็นหรือรังสีอัลตราไวโอเลตที่มาจากดวงอาทิตย์นั่นเองครับ ลงเนื้อหานิดหนึ่ง คลื่นไมโครเวฟเนี่ยจะเป็นคลื่นที่มีความถี่สูงและมีความยาวคลื่นต่ำหรือสั้น ซึ่งถ้าหากท่านใดสนใจที่จะไปศึกษาต่อก็อยากจะบอกว่าคลื่นชนิดต่างๆเนี่ยก็มีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไป ลองไปศึกษากันได้นะครับ จริงๆแล้วคลื่นไมโครเวฟเนี่ยไม่ได้ถูกใช้แค่สำหรับการอุ่นอาหารอย่างเดียวหรอกครับ แต่ยังมีการใช้งานในด้านของการสื่อสารผ่านดาวเทียม การใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ เรดาร์ อุปกรณ์นำร่องทางการบิน และการเดินเรือเป็นหลักอีกด้วย แต่ในเมื่อวันนี้เนี่ยเราพูดถึงความเชื่อที่เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร พวกเราก็จะขอเน้นไปที่ด้านนี้ด้านเดียวนะครับ ทีนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอุ่นอาหารในเตาเนี่ยคลื่นไมโครเวฟจะถูกดูดซึม ถูกอาหารดูดเข้าไปครับ ซึ่งคลื่นไมโครเวฟก็จะถูกเปลี่ยนเป็นความร้อนภายในอาหารทั้งหมด โดยความร้อนที่ได้จากคลื่นไมโครเวฟเนี่ยก็จะไปเพิ่มพลังงานของโมเลกุลของน้ำภายในอาหารทำให้เกิดการสั่นสะเทือน เกิดการเสียดสีกันของโมเลกุล จึงเกิดเป็นความร้อนและทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างรวดเร็วภายในอาหารนั่นเอง
แปลว่ามันก็น่าจะมีส่วนที่ปล่อยคลื่นไมโครเวฟอยู่ในตัวเครื่องไมโครเวฟถูกไหม
ใช่เลยครับ ส่วนประกอบดังกล่าวเนี่ยเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่าแมกนีตรอน แมกนีตรอนเนี่ยเป็นหลอดอิเล็กตรอนที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นคลื่นไมโครเวฟ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลเหมือนกันที่ทำไมไมโครเวฟส่วนใหญ่ยังจำเป็นต้องเสียบปลั๊กอยู่ นั่นก็เพราะว่ามันต้องใช้พลังงานในการสร้างคลื่นไมโครเวฟนั่นเอง
ถามเพิ่มถามเพิ่มเพราะหนูเป็นเจ้าหนูจำไม่ อย่างนี้เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของไมโครเวฟกับเตาแบบธรรมดาให้หน่อยสิ
ข้อดีก็คือเวลาที่ใช้ประกอบอาหารเนี่ยสั้นกว่าการใช้ในแบบเตาธรรมดาแน่นอน อย่างเวลาเราอุ่นน้ำในเตาไมโครเวฟเนี่ยเราก็ใช้เวลาน้อยกว่าต้มน้ำในเตาธรรมดาใช่ไหมล่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีรายงานอีกด้วยว่าเนื่องจากไมโครเวฟเนี่ยสามารถทำให้อาหารร้อนขึ้นภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว การปรุงอาหารด้วยไมโครเวฟก็จะทำลายวิตามินซีและสารอาหารอื่นๆที่สลายตัวเมื่อได้รับความร้อนน้อยกว่าวิธีอื่นๆอีกด้วย ซึ่งสารต่างๆก็เช่นพวกวิตามิน บี วิตามินซี โฟเลต เป็นต้น โดยมันมีการทดลองเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับพบว่าการต้มบรอกโคลีด้วยเตาไมโครเวฟเป็นเวลาหนึ่งนาทีเนี่ยคุณค่าทางสารอาหารทางโภชนาการจะยังคงอยู่มากกว่าการต้มโดยวิธีอื่นๆหรือวิธีการทอดด้วยน้ำมัน ซึ่งเช่นเดียวกันกับผักชนิดอื่นๆผักขมพริกถั่วเขียวก็จะสูญเสียสารอาหารสารที่มีคุณค่าทางอาหารจากไมโครเวฟน้อยกว่าการทำให้ร้อนด้วยวิธีอื่นๆเช่นกัน แต่ว่าข้อจำกัดก็มีอยู่นะครับก็คือว่าความสามารถในการทำความร้อนของไมโครเวฟเนี่ยจะขึ้นอยู่กับปริมาณโมเลกุลของเหลวหรือน้ำที่อยู่ในอาหารชนิดนั้น และความร้อนของอาหารที่เพิ่มขึ้นเร็วหรือช้าเนี่ย จะขึ้นกับปริมาณความชื้นรูปร่างปริมาตรและก็มวลของอาหารที่ใส่เข้าไปอีกด้วย ซึ่งนี่ทำให้อาหารบางชนิดเนี่ยมีความร้อนเพิ่มขึ้นไม่สม่ำเสมอ บางทีอาจจะมีผิวนอกที่อาจจะเพียงอุ่นๆเท่านั้นแต่ข้างในอาจจะร้อนแบบใกล้ถึงจุดเดือดก็ได้ตัวอย่างก็เช่นพวกอาหารที่มีไส้นั่นแหละครับโดนัทแยมพายต่างๆนานาเวลาอุ่นก็ต้องระวังดีๆส่วนพวกอาหารบางชนิดที่มันแข็งตัวอยู่เนี่ยการอุ่นด้วยไมโครเวฟก็อาจจะทำให้เกิดกรณีที่บางส่วนสุกบางส่วนไม่สุก ทางที่ดีถ้าเป็นพวกอาหารแช่แข็งที่แข็งตัวอยู่แล้วเนี่ย อาจจะดีกว่าถ้าคุณนำมันออกมาทิ้งไว้ให้น้ำแข็งละลายก่อนนะครับ ทีนี้หลายๆคนเนี่ยคงจะเริ่มสงสัยกันบ้างละว่าแล้วการที่อาหารมันดูดซึมรังสีหรือคลื่นไมโครเวฟเข้าไปเนี่ย เป็นอันตรายต่อร่างกายจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงถัดไปเนี่ยเราจะมาให้อีกแถลงไขฟังกันนะครับ
แหมใช้คำว่าแถลงไขก็ฟังดูเหมือนเราจะเป็นผู้คิดค้นไมโครเวฟไปหน่อย แต่ว่าถ้าจะถามว่าคลื่นไมโครเวฟเนี่ยเป็นอันตรายต่อร่างกายเราไหม จริงๆผลที่คลื่นไมโครเวฟกระทำต่อตัวเรานั้นเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ต่างกับผลที่มีต่ออาหารของเราเลยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งอาหารแล้วก็ร่างกายของเราต่างก็มีลักษณะของเนื้อเยื่อที่ห่อหุ้มร่างกายเหมือนกัน คลื่นไมโครเวฟในปริมาณมากเนี่ยก็สามารถทำให้ผิวเราไหม้ได้โดยที่ไม่ต่างกับอาหารเวลาเราอุ่นนานๆเลยนะครับ แต่มันก็มีแค่สองบริเวณบนร่างกายที่อ่อนไหวต่อคลื่นไมโครเวฟมากที่สุด นั่นก็คือดวงตาแล้วก็อัณฑะของท่านชายทั้งหลายนั่นเอง แต่วันนี้เนี่ยหัวข้อเราคือดวงตาเนาะ และผมว่าไม่น่าจะมีใครเอาอัณฑะตัวเองไปอังหน้าไมโครเวฟหรอก คือคนธรรมดาเขาไม่ทำกัน
แล้วทำไมดวงตาถึงอ่อนไหวต่อคลื่นไมโครเวฟมากกว่าอวัยวะอื่นอ่ะ
ก็เพราะว่าในดวงตาของเราเนี่ยมันมีขนาดเล็กมาก เลยมีปริมาณของเส้นเลือดที่น้อยเมื่อเทียบกับอวัยวะส่วนอื่น แต่หน้าที่สำคัญอีกอย่างของเส้นเลือดเนี่ยก็คือการถ่ายเทความร้อน ในเมื่อมีปริมาณน้อยแล้วเนี่ยความสามารถในการถ่ายเทความร้อนก็จะน้อยลงตามไปด้วย ดังนั้นถ้าเกิดโดนคลื่นไมโครเวฟกระทบโดยตรง บริเวณดวงตาจึงมีแนวโน้มที่จะเกิดความเสียหายได้มากกว่าอวัยวะบริเวณอื่น อาจจะเริ่มต้นจากเลนส์ตาเสียหาย เยื่อตาอักเสบ ร้ายแรงที่สุดก็สามารถเป็นต้อหรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า cataracts ที่บริเวณดวงตาได้เลย
แต่ถ้าเป็นการอุ่นอาหารในไมโครเวฟเนี่ยพวกรังสีหรือว่าคลื่นไมโครเวฟที่มันจะทะลุออกมาสู่ตาเราเนี่ยมันมันทำได้ปะ
จริงๆแล้วถ้าเป็นไมโครเวฟที่ผ่านมาตรฐานทางอุตสาหกรรมแล้ว คลื่นไมโครเวฟเนี่ยไม่สามารถทะลุออกมาสู่ตาเราได้ เนื่องจากมีการกำหนดมาตรฐานของ เอฟ ดี เอ หรือ Food and Drug Administration ให้คลื่นไมโครเวฟที่ปล่อยออกมาระหว่างการใช้งานเนี่ยไม่สร้างอันตรายต่อผู้ใช้ โดยมีการกำหนดปริมาณคลื่นไมโครเวฟที่ปล่อยออกมาได้ให้อยู่ที่ไม่เกิน ห้า มิลลิวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรเท่านั้น ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยนับว่ายังต่ำกว่าตัวเลขปริมาณคลื่นไมโครเวฟที่สามารถส่งผลอันตรายต่อผู้ใช้พอสมควร อีกทั้งมีการบังคับใช้ระบบฝาปิดแบบสองชั้นที่จะทำหน้าที่ตัดการปล่อยคลื่นไมโครเวฟทันทีที่ถูกเปิดออก แต่ถ้าเกิดฝาปิดเกิดใช้งานไม่ได้ขึ้นมา ก็ยังมีระบบตัดการปล่อยคลื่นอัตโนมัติไว้สำรอง นอกจากนี้เนี่ยฝาปิดไมโครเวฟก็ยังมีส่วนที่กันรังสีไมโครเวฟที่รั่วออกมาได้อีกด้วย โดยที่เครื่องไมโครเวฟเนี่ยเครื่องที่ผ่านมาตรฐานก็จะมีสติกเกอร์แปะเพื่อเป็นการยืนยันก่อนจำหน่ายออกสู่ผู้บริโภคนั่นเอง แต่ยังไงก็ตาม มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะซื้อไมโครเวฟใหม่กันทุกๆเดือนใช่ไหมครับ ถ้ามันยังใช้อุ่นอาหารได้สำหรับผู้บริโภคก็คงไม่มีเหตุผลที่จะต้องเสียเงินซื้อใหม่ จุดนี้แหละครับ คือจุดที่จะเปิดโอกาสให้ร่างกายเราสัมผัสกับคลื่นไมโครเวฟโดยตรง
ถามได้ไหมครับว่าทำไม
ก็เพราะว่าอายุการใช้งานที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็มาพร้อมกับการเสื่อมสภาพของไมโครเวฟนั่นเอง ตั้งแต่การเสื่อมสภาพของซีลยางรอบๆฝาปิดที่สามารถส่งผลให้คลื่นไมโครเวฟเล็ดลอดออกมาได้ ไปจนถึงความไม่สามารถตัดการปล่อยคลื่นไมโครเวฟถึงแม้ฝาไมโครเวฟจะเปิดอยู่ก็ตาม
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันรั่วจริงหรือไม่จริงกันแน่
ถ้าวัดความยาวคุณใช้ไม้บรรทัด การวัดคลื่นไมโครเวฟก็สามารถวัดได้โดยใช้เครื่องวัดคลื่นไมโครเวฟเช่นเดียวกัน โดยค่าที่อ่านได้จากเครื่องวัดเนี่ยไม่ควรเกิน ห้า มิลลิวัตต์ต่อตารางเซนติเมตร ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานตามที่เราบอกไปเมื่อกี้แบบเป๊ะๆเลย แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ ถ้ารู้ว่ารั่วก็ควรซ่อมแซมนะครับ ไม่ควรเมินเฉยนะครับ แต่บอกไว้ว่า พอเกิดต้อบริเวณดวงตาแล้ว ถ้าปล่อยทิ้งไว้และหรือไม่สามารถรักษาได้ด้วยปัจจัยที่มี สุดท้ายตาคุณจะบอดในที่สุดครับ แต่นอกจากภัยที่เกิดจากคลื่นไมโครเวฟแล้ว ก็ยังมีอุบัติเหตุมากมายที่เกิดจากการใช้เตาไมโครเวฟอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานอย่างไม่ถูกวิธี เช่น การใช้ภาชนะผิดประเภทบ้าง ไปจนถึงการไม่ใส่ใจในความเสียหายของอุปกรณ์บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปว่ากันที่คำแนะนำในการใช้งานไมโครเวฟให้ปลอดภัยกันดีกว่า
จะว่าไปเนี่ยครับ ทาง เอฟ ดี เอ ที่อีกเล่าไปเนี่ย เขาก็มีทริคสำหรับการใช้เตาไมโครเวฟอย่างปลอดภัยอยู่เหมือนกันนะครับ มาลองไล่กันดูดีกว่า อย่างแรกเลยเนี่ย เป็นปกติอยู่แล้วของการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็คือการอ่านคู่มือแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับ สอง ก็คือการที่ใช้ภาชนะที่สามารถนำเข้าไปในไมโครเวฟได้ เช่นพวกเซรามิก แก้ว หรือว่าพลาสติกที่มีการเขียนว่าสามารถเข้าไมโครเวฟได้ สาม ครับ ก็อย่างที่อีกบอกไปแล้ว ถ้าบริเวณฝาหรือว่าซีลยางของไมโครเวฟเนี่ยมีการเสียหายนะครับ ก็ไม่ควรใช้งาน แล้วก็ไม่ควรให้ไมโครเวฟเนี่ย ทำงานขณะที่ตัวฝาปิดหรือว่า ไอฝาเตาของมันเนี่ยเปิดอยู่ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถทำงานได้อยู่แล้วครับ ซึ่งถ้ามันทำงานเนี่ยมันคือสิ่งที่ผิดปกตินะ สุดท้ายเลยครับ ก็ไม่ควรให้ไมโครเวฟเนี่ยทำงานโดยที่ไม่มีอะไรเนี่ยใส่เข้าไปในเตาไมโครเวฟเลย เพราะว่ามันอาจจะทำให้อายุการใช้งานของไมโครเวฟเนี่ยลดลง แล้วก็เกิดการเสียหายได้นะครับ ก็ถ้าทำตาม trick เหล่านี้แล้วเนี่ยตาของคุณก็จะปลอดภัยจากคลื่นไมโครเวฟแล้วล่ะครับ แต่ว่านอกจากนี้เนี่ยยังอยากให้คุณผู้ฟังระวังอันตรายที่สามารถเกิดจากเตาไมโครเวฟนอกเหนือจากคลื่นได้เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น เรื่องของความร้อนจากไมโครเวฟนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะการที่เราเวฟของจำพวกน้ำต้องระวังเลย เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิด น้ำร้อนลวกเราได้ หรือว่าต่อมาเนี่ยคือการเวฟพวกโลหะ หรือว่าของที่สามารถเกิดการระเบิดได้ อันนี้เนี่ยอันตรายมากๆเลย ต้องเช็คดีๆก่อนนะครับ ว่าสิ่งนั้นเนี่ยสามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาชนะหรือว่าอาหารนะครับ ระเบิดมาทีก็อันตรายได้เหมือนกัน
อู้หู แน่นเอียดไปหมดเบย ต่อไปนี้หนูจะไม่กลัวการมองไมโครเวฟอีกแล้ว ถึงแม้ว่าคลื่นไมโครเวฟจริงๆแล้วเนี่ยมีความสามารถในการทำร้ายดวงตาของเรา แต่คลื่นที่ปล่อยออกมาในการใช้งานจริงๆเนี่ยนะ ถูก limit เอาไว้ให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยสินะ แถมยังมี barrier อีกชั้นหนึ่งป้องกันไว้ด้วย ปลอดภัยสุดๆไปเลย
ถูกต้องแล้วครับทิมมี่
ถ้าจะกลัวไมโครเวฟเนี่ยไปกลัวการใช้งานผิดจะดีกว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
มันมีอะไรที่น้องทีมจำได้ไหมเนี่ย
จำได้สิครับ อย่างสำคัญเลยก็คือเราต้องเลือกใช้ภาชนะที่เหมาะสมในการใช้งานกับไมโครเวฟ แล้วก็เราห้ามเวฟพวกโลหะ เช่นแผ่นซีดี หรือของที่ระเบิดได้เด็ดขาด ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ความบันเทิงจะไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับลูกตาอย่างเดียวแล้ว โอเคครับ สำหรับความเชื่อผิดเกี่ยวกับไมโครเวฟก็ได้เคลียร์ไปแล้วอีกหนึ่ง ในครั้งหน้าพวกเราจะนำความจริงอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามกันนะครับ สำหรับครั้งนี้พวกเรา It's a Myth ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ